สวัสดีครับ ชื่อเอกชัย รอดโตนดนะครับ ชื่อที่ใช้ในงานดีไซน์จะใช้ชื่อว่า HEADAEK ครับ เห็นแบรนด์แบรนด์โวมามามาสักพักแล้วเห็นเหมือนกัน เพราะว่าโวมีมี character ที่ที่โดดเด่น มีโลโก้ที่เป็นสายสายฟ้า จริงๆก็เหมือนเหมือนกับโลโก้ของ HEADAEK ที่มีแบบ สายฟ้าเนาะก็แบบพอดีเลยลงลงตัวพอดีเลยพอโบติดต่อมาก็ก็รู้สึกเอออยากอยากทำ เหมือน character การดีไซน์ของของโวเนี่ยมีเอกลักษณ์มีความสวย แล้วก็ ดูแล้ว ใกล้เคียงใกล้เคียงกับที่เราที่เราเคยที่เราเคยทำแล้วก็เราเราชอบแบรนด์นี้อยู่แล้วเออพอติดต่อมาก็รู้สึกว่าอยากทำ น่าสนุกดี ดีไซน์แฟชั่นกับกีฬาจริงๆมันเป็นของคู่กันมานานแล้วนะตั้งแต่แบบ เด็กๆแบบตั้งแต่ยังไม่รู้เรื่องยุค แปดสิบ เก้าสิบ สองพัน มาเรื่อยอย่างเงี้ย จากเมื่อก่อนที่มันอยู่แค่ในสนามใช้ใช้เตะกันอะไรเงี้ยจนวันหนึ่งมันกลายเป็น กลายเป็นแฟชั่น ทุกคนเอาเสื้อผ้าที่อยู่ในกีฬาอยู่ในฟุตอยู่ในสนามฟุตบอลเอามาใส่ข้างนอกอะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นแรงบันดาลใจมาจนพอพอเราโตอ่ะโตขึ้นมาเขาได้ทำงานเกี่ยวกับด้านพวกกีฬาด้วยได้มีงานเกี่ยวกับกราฟิกจน วันหนึ่งกลายเป็นว่าเราได้มาออกแบบเสื้อผ้าเป็นดีไซเนอร์ก็เลยเอาความชอบสมัยเด็กๆอ่ะที่เราที่เราเป็นภาพจำตั้งแต่ฟุตบอล เก้าสิบ ปี สองพัน เอามาใช้ในงานปัจจุบันที่ที่เราได้ทำครับ พอทำเป็นคอลเลกชันอ่ะคนชอบไปนึกถึงช่วง เก้าสิบ ใช่ไหมทำแบบ เก้าสิบ feel แบบลายเยอะๆมีความเป็นสีฉูดฉาดอะไรเงี้ย แต่พอทำมาสักประมาณนึงอ่ะเริ่มรู้สึกว่าจริงๆ เก้าสิบ เนี่ยมันก็มีเสน่ห์นะแต่ว่า ไอ้ความเป็นปี สองพันเนี่ยพอถัดมาจาก เก้าสิบ เนี่ยอันนั้นเนี่ยก็ก็มีความเท่อีกแบบหนึ่งนะเพราะว่าเราเราจะโตมากับฟุตบอลช่วงยุคยุค สองพัน ที่มันมีดีไซน์ที่ค่อนข้างจะ ทันสมัยขึ้นมีความเรียบ มีความเรียบขึ้นแต่ว่ามันจะมีรูปทรงมี shape บางอย่างที่รู้สึกว่าเอ้ยมันมันเท่นะถ้าเราไปหยิบ หยิบมาใช้ในในเสื้อบอลณณตอนนี้อย่างพวกเรื่องของการ cutting อ่ะบางอย่างการ การเย็บนะครับในพวก pattern ของเสื้อบอลแล้วก็การวางโลโก้เออมันมีเสน่ห์นะมันมีมันมีความเท่คือมันจะเรียบเรียบกว่า เก้าสิบ แต่ว่ามันจะทดแทนมาด้วยความแบบ cutting ที่มันดูแบบเออมันมีเสน่ห์มันมีการเว้ามี shape มันดูเท่ขึ้นก็เลยไปเอา เอาไอ้ character แบบนั้นน่ะมาใช้ในคอลเลกชันนี้ซึ่งคิดว่าน่าน่าจะเหมาะสมกับโว มีตัวแรกที่ที่ทำเป็นอันแรกเลยก็คือเสื้อดำ นะเสื้อสีดำแล้วก็มีลายสายฟ้าตรงนี้นั้นมองได้ inspire มาจากพวกเสื้อ training เสื้อ training ของฟุตบอลช่วงปี สองพันอ่ะมันจะจะมีความเรียบๆอยู่ไม่ได้มีลายอะไรเยอะแต่ว่าเขาจะเอาเอาลวดลายบางอย่างแบบมาแทรก ตรงข้างๆไม่ค่อยไปรบกวนแบบตรงกลางมากเพราะตรงกลางเราอาจจะมีพวกสปอนเซอร์อ่ามีมีมีเท็กซ์มีโลโก้อยู่แล้วอะไรเงี้ยก็อาจจะใช้วิธีมาเล่นตรงแขนกับตรงตรงลำตัวซึ่งก็เอาไอเดียนี้มาใช้มาใช้กับตัวนี้แต่ว่าเราก็ทำให้มันเข้ากับโวตรงที่ว่า ก็ใช้สายฟ้าซึ่งเป็น character ของโวอยู่แล้วเอามาเอามาใส่แล้วก็ให้มันต่อ มาจากตัวแขนอะไรเงี้ยซึ่งพอวางแล้วก็รู้สึกว่าเออมันก็เท่คล้ายๆแบบเสื้อที่เราชอบในในยุคปี สองพันน่ะพวกเสื้อ training ของทีมต่างๆอะไรเงี้ย นั่นก็เป็นไอเดียของ ไอตัวตัวแรก ส่วนตัวถัดมาที่เป็นคอกลมนะครับเป็นเป็นเรียบๆมีมีสีดำกับสีส้ม เนาะตัวนั้นก็ได้ไอเดียมา คล้ายๆกันในเสื้อเสื้อแข่ง พวกแบบ feel ของฟุตบอลอิตาลีพวกเกาโชอะไรเงี้ยเขาก็จะมีความเรียบอยู่แหละแต่ว่าก็ มาทดแทนด้วยการ cutting ที่มันมี curve มี shape ที่ดูแล้วแบบ ดูมันมี movement อ่ะดูแบบพยายามให้มันมีเสน่ห์แบบในของเสื้อแข่งในยุคในยุคตอนนั้นน่ะอาจจะแบบไม่ได้ cutting แบบตรงไปตรงมาอาจจะมี shape มีความโค้ง แล้วก็ ใช้การวางโลโก้ให้มันดูสนุกขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็อาจจะมีการไล่สีนิดหน่อยให้ดูแบบไม่ไม่น่าเบื่อเกินไปแล้วก็ ใช้สีส้ม มามาคู่กับสีดำก็ให้มันรู้สึกว่าคอลเลกชันนี้มันมีสีสันที่แบบเอ้ยมันฉูดฉาดขึ้นอะไรเงี้ยครับ ตัว Motocross เนี่ยอีกตัวหนึ่งที่พยายามฉีกเอาเอาอีกสไตล์หนึ่งมามา match กับความเป็นพวกเสื้อกีฬาก็คือเสื้อพวก Motocross ที่มันดูแบบมีความมันๆอ่ะเราน่าจะเล่นอะไรได้เยอะขึ้นเรื่องนอกจากเรื่องของ cutting การวางโลโก้อันนี้ก็จะเอาลาย มันจะมีลายข้างๆที่เป็นเหมือนสายฟ้าซึ่งเป็นเป็นโลโก้ของโวอยู่แล้วแต่อันนี้ก็ทำให้มันดูสนุกขึ้นก็เลยเอาแบบ เอาภาพของฟ้าผ่า เอามาทำให้มันใส่ element แบบให้มันดู เป็นความมี เก้าสิบ นิดนึง เก้าสิบ ปลายๆคือแบบมีความเป็น dot เป็น half tone อะไรเงี้ยมาเล่นกับมาเล่นกับภาพอันนี้ออกมาแล้วชอบเห็นแล้วชอบเลยอยากใส่ตัวนี้ก่อนเลย ระยะเวลาการทำงานของโปรเจกต์นี้จริงๆก็ประมาณ สามถึงสี่ เดือนที่ที่ที่ได้ work มาก็จริงๆจริงๆมันก็ค่อนข้างใช้เวลานานแต่จริงๆก็ไม่ได้รู้สึกไม่รู้สึกว่ามันนานนะเพราะว่าแบบทุกอย่างค่อนข้างรวดเร็วมากพยายามทำกันแบบ รวดเร็วหลังจากได้โจทย์ตั้งแต่วันแรกที่มาก็รีบกลับไปทำการบ้านเลยว่า คอลเลกชันเนี่ยควรจะออกมาเป็นยังไงโดยที่ตอนนั้น โจทย์ไม่ได้มีเฉพาะแค่ว่าทำคอลเลกชันโจทย์คือ VOLT ต้องการจะเปิดช็อป นะครับที่ที่เมืองทอง และไอสินค้าตัวนี้คอลเลกชันนี้จะไปอยู่ในช็อป ตอนณณ day one ตอนเปิดตอนเปิดด้วยงั้นโจทย์ก็จะจะยากขึ้นมาหน่อย เพราะว่าอันนี้จะเป็นตัวแบบ opening เลยของของช็อปด้วย ซึ่งช็อปจะเปิดประมาณต้นเดือนพฤศจิกานะครับ ซึ่งณตอนนี้ก็น่าจะเรียบร้อยเรียบร้อยแล้ว ทุกคนก็คงได้เห็น ได้เห็นกันแล้วอะไรเงี้ย ก็ตลอดสี่เดือนนี้ก็สนุกสนุกมาก แล้วก็ผมผมก็ได้ได้ความรู้ใหม่ๆนะเพราะว่าบางทีเราอยู่กับ งานดีไซน์อย่างเดียวไม่ ไม่ได้มารู้เบื้องหลังว่าบางอย่างมันมีเอ้ยมันอาจเราคิดเราคิดว่าอันเนี้ยน่าจะออกมาใช้แบบนี้ดีแล้ว แต่พอมา ที่โวเขาอาจจะมีเทคนิคแบบอีกมากมายมหาศาลเลยให้ให้ได้เลือกให้ได้แบบเราตัดสินใจว่าเอยเออบางอย่าง เราที่เราคิดว่าอันนี้ดีอ่ะพอมามาเลือกอีกแบบหนึ่งที่ทางนี้เขามีอยู่ก็เออมันอาจจะดีกว่าอะไรเงี้ยซึ่งก็ก็ดีครับได้ได้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆ ก็ฝากด้วยนะครับกับ Collection VOLT Collaboration กับ HEADAEK นะครับ พบกันที่ช็อป VOLT เมืองทองธานีนะครับ ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนนี้เป็นต้นไปครับ ฝากด้วยครับ